เริ่มต้นเช้านี้กี่โมงนะ
แปด
<laughs> แปดโมง เตรียมตัวออกเดินทาง ไปที่
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีจ้า โอเคอ่ะ เริ่มต้นทริป แค่กระเป๋าใบเดียวก็เต็มปี๊บแล้วอ่ะ
เย่เย่เย่
พร้อมไหมคะ
Are you ready? น้ำมันครึ่งถัง
<laughs> เวลแวะปั๊มระหว่างทางกัน ตอนเช้าก็เริ่มด้วยนะคะ อเมซอน ซื้อมาใส่แก้วไว้ก่อนเผื่อแบบร้อนเนาะระหว่างทาง แต่วันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มนะ
กาดดี
เรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม
อย่าตกก็พอ
โอเค
这次我真的睡着了。
โอ้ย้อนแสงมาก วันนี้อากาศดีมากมากๆอืมลมเย็นมาก
ลมเย็นมาก
วันนี้ขับรถมาคือดีมากไม่ร้อนเลย
ไม่ค่อยเหนื่อย
อืม โอ้โห น่ากินมาก
ไม่ต้องปรุงเลยจริง
จริงเหรอ
แต่อยาก น้ำปลาเอากลิ่นเอากลิ่นเขาเรียกว่าเอากลิ่นน้ำปลา
เดี๋ยวจะไปถ่ายวิวข้างนอกให้ดูแต่นี้กินข้าวก่อน
สองคนครับ
ชันมาก คือมองในกล้องเหมือนไม่ชันนะ แต่ความเป็นจริงคือชันสี่สิบห้าได้เลยเนาะ
อืม
ตอนขาขึ้นอะเราจะแบบลดรางหน่อยสิบบาทคือถูกมากคือแบบ
อันนี้ เขียนสิบห้าแต่ที่จริงสิบบาท
จริงเหรอ เออ แล้วส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวขาลงเราจะเดินลงบันไดนะคะ ขาขึ้นไม่ไหวขาลงเดินบันไดเอา
ระวังระวัง
เออ ตอนนี้นี่ นั่ง
โคตรชัน
นั่งอันแรกมันชันแบบชันเลยอ่ะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้เดี๋ยวยังไม่มีคนอ๋อมามีเริ่มมีมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง
เชดเด้ Amazing มากทำไมมาครั้งนั้นทำไมมาครั้งนั้นแล้ว
เราขึ้นอีกฝั่ง เราเอารถยนต์มาแต่เราขึ้นอีกฝั่ง
อืม
แต่ครั้งนี้เรามาทางลาบเฮ้ย
โอ้ ย
เป็นแค่สลิงหนึ่งอันดึงนะประเด็น
โอ้ ไม่มีระบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นอะตอนลงอะถอยหลังลงอะ
safety เลย
แอบถ่ายคนข้างๆได้ไหม เอ๊ะ ถึงแล้ว เราถึงแล้วฮะ อันนี้ไงก็เป็นทางขึ้นที่เรามาครั้งที่แล้วปะ
ใช่ใช่ขึ้นนู้น
เออ ถึงแล้วโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ แค่ยอมเสียเงินสิบบาทในการนั่งรถราง
เฮ้ยมีทางขึ้นไปเจดีย์เก้าชั้นเลยว่ะ
เออโอเคเดี๋ยวขอ คนค่อนข้างเยอะนะคะ สวยมาก ตอนนี้เป็นเจดีย์เก้าชั้นนะคะ สวยมากพระองค์ใหญ่มากค่ะ โอเคเราไปไหว้พระกัน เดี๋ยวถ่ายอุ้ยฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้ดีมาก
น่าจะเห็นกันอยู่นะ ที่หยอดเหรียญมันเป็นที่หยอดเหรียญที่เท่มาก เป็นรางเลื่อน
วันนั้นมา เอ้ยเรามาถ่ายเซลฟี่ได้นี่หว่า
ได้ อันนี้ก็ถ่ายได้
อ้าว อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
เอ้วิดีโอ
นึกว่าจบไปแล้ว เอาเร็วๆ เอาหน่อย เอาหน่อย กรอบเงินกรอบทอง ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้หรือเปล่าแต่กรอบเข้ามาก่อนนะคะ วิว วิวดีมาก อากาศเย็นมาก
โอเคนะครับ ต่อไปเราจะลงไปถ้ำเสือนะครับ นี่ทางลงไปแบบนี้ ว้าว ไม่ชันมากนะครับ ไป นี่เป็นทางลงถ้ำเสือนะครับ โอ้ ทางลงถ้ำเสือ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it.
โอ้ นี่ทุกคน ทางเข้าโคตรลึกลับ ว้าวว้าวสวยมาก แล้วคือฉากข้างหลังโคตรสวย พูดคำว่าโคตรออกสื่อเลยไหมเนี่ย พูดไปแล้ว โอ้ my god มีนกด้วย
อุ้ยมีนกด้วย
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe.
อันนี้ก็รูนกค่อนข้างใหญ่อยู่นะ นี่ นี่ก็มีรูใหญ่อันนึงสวยมาก
โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามายัง ถ้ำแก้วคาเฟ่นะครับ
เมื่อกี้เขาเขียนเป็นโรงกาแฟ ถ้ำแก้ว
โรงกาแฟถ้ำแก้ว มีต้นไผ่ธรรมชาติ ดีมาก
วิวจากร้านกาแฟ อ้าว น้อง เฮ้ย ทำไมหน้าเนี่ย ใครไปเขียนยันติดหน้าให้น้อง เราจะไปบนโน้นนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะไปถึงไหมก่อน มันจะขึ้นยังไงนะ
เดินตามทางไป
มีทาง มันมีทางเหรออ้วน
อืม
ไม่ออกมาเลย ทางหมด ระหว่างทางก็คือ มีคนทำ ประติมากรรม หินวางเรียงกันเต็มแล้วนะคะ เพียบเลย นู่นอันนั้นสูงสุด เราจะไม่ไปแตะนะ เดี๋ยวทำของเขาร่วง อืม แต่ทางมันแปลกๆเหมือน เหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้แต่ตรงนี้หินเต็มเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ประติมากรรมหินเพียบเลยค่ะ <laughs>
ไม่รู้ไปยังไง
ไม่เป็นไร ก็แค่นี้แหละ โอ้ยวิวด้านนี้ก็สวย
ด้านนี้แบบเขียวด้านนั้นแบบเหลืองหน่อย
อืม กลับจ้า ตอนแรกเราเดินไปด้านนู้นใช่ไหม ก็เดินมาทางนี้ ไม่มีความเป็นทางเข้าไปใหญ่ โอ้ ใครมาก็ต้องระวังหน่อยนะเอ้ย
ที่เขาถือกล้องให้ viewfinder ของจริง
โอ้ย โอเค
เหนื่อยยัง เรามาดูสภาพคนที่ บอกว่าอยากขึ้นภูกระดึง <laughs> ทางค่อนข้างรกนะครับ ดู เราเดินมาเรื่อยๆมันจะมี ทางที่เขาเริ่มเทปูนก็คือตรงนี้ นี่ครับ ฮุบ ไหวไหมเอ่ย ชันมาก <laughs> สภาพ viewfinder ของจริง
นี่เขาแก่ขนาดที่แบบว่า
เจอโซลาร์เซลล์ละใกล้ละ พักก่อนก็ได้นะ นั่งพักก่อนก็ได้ตัวนั่งตรงนี้ หัวใจเต้นแบบ
เหมือนกัน
ตุบตับตุบตับตุบตับ
มันสุดแล้วยัง
เดี๋ยวเดินดูให้แป๊บนึง มันต้องเดินปุ๊บ ต้องเดินไปดูอีกนิดนึงแป๊บนึง ภาพเป็นไงบ้างครับ
ใจสั่น
ใจสั่นเพราะว่าเห็นหน้าเขา
ใช่ อะไรกันครับ
เราเจอยอดเจดีย์แล้วไปต่อ โอเค ฮึบ เป็นเจดีย์ น่าจะภาษาพม่านะ ฮู้ในที่สุด สองฝั่งนี่แบบต่างกันลิบลับฝั่งนี้แบบเหลือง
เขาถอดเอง
ฝั่งนี้เขียว จุดนั้นเป็นจุดที่เราไปถ่าย รูปรถกันนะครับ
ขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะไม่ไหวแล้ว ขาสั่นผับ
ถ้าเกิดว่ามีลูกจะได้บอกลูกด้วยตัวเองว่าพ่อกับแม่
ขึ้นมาแล้ว
เคยบุกป่าฝ่าฟัน ในทางที่คนอื่นแม่งถอยลงไปหมดแล้วอะ เหลือสองคนน่ะมาพิชิตเจดีย์อะ
เปล่าหรอก เขาไม่ขึ้นมากันเองเฉยๆหญ้ามันรก อาจจะเป็นเพราะโควิดเนาะ เลยทำให้สถานที่ต้องปิดอะไรเงี้ยแต่พอเปิดมาแล้วหญ้ามันก็เลยขึ้นค่อนข้างเยอะคนก็เลยไม่แน่ใจว่าจะขึ้นมาดีไหมเพราะทางไม่ค่อยชัดเจน
ไม่ไม่ใช่พระพระแบบว่า เหนื่อยอ่ะกินข้าวก็กินแค่สองมื้อจะมาแค่มื้อเดียว จะมาขึ้นสองมื้อ
ไม่ได้
จะมาขึ้นมาถางหญ้า
หมายถึงว่านักท่องเที่ยวไง
หมายถึงถ้าจะมาทำทาง
อ๋อ ไม่แต่ถ้านักท่องเที่ยวขึ้นมาบ่อยๆอ่ะมันก็จะโดนแบบ
เออ
โดนหญ้ามันจะยุบไปเองไง โอ้ยให้พูดไปหอบไป
โอ้หิวน้ำเปล่าเลย
ไม่มีด้วยนะ
เราต้อง
<laughs> ไม่มีน้ำด้วยนะต้องลงไปกินตอนนี้คันเพราะว่าใครที่แพ้หญ้านะคะอาจจะต้องใส่เสื้อแขนยาวมาหน่อยเพราะว่า
หญ้า
มันค่อนข้าง ค่อนข้างคันเลยแดงละ
โอ้ยนี่วิธีการพูดแบบยูทูบเบอร์
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไม่ก็ต้องเตือนกันก่อนแบบเด็กเล็กเงี้ยอาจจะขึ้นยากเพราะก็ถือว่าอันตรายอยู่นะ เออทางมันค่อนแคบส่วนนี่ดีที่แบบว่ามา กันแค่สองคนยังไม่มีคนมาพลุกพล่านหรือต้องแบบเดินสวนทางกันเงี้ย ก็คือเดินสวนทางเนี่ยคิดไม่ออกนะ ว่าจะหลบยังไงเพราะทางค่อนข้างแคบ นี่ก็แอบคิดลึกๆว่าจริงๆหรือที่จริงเขาปิดไม่ให้ขึ้นวะ
เปิด
<laughs> เพราะไม่มีคนมาขึ้นเลยส่วนมากคนจะดูวิวข้างล่างที่เป็นวิวสวยๆตรงร้านกาแฟอะไรเงี้ยกันมากกว่า แต่
ถ้าอยากรู้ว่าขึ้นไหวไม่ไหวอ่ะ ให้ดูเราสองคนเนี่ยอายุสามสิบกว่าๆเป็นเกณฑ์
คนอื่นเขาอาจจะแข็งแรงกว่าเราก็ได้นะ
เออ
<laughs>
โอเค มั่ว